เราปลูกข้าวไว้กินเอง เพราะเราอยากกินของดี เหลือจากกินแล้วจึงขาย คนอื่นได้กินข้าวที่เราปลูก ก็จะได้ของดีมีคุณภาพแบบเดียวกับที่เรากิน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวไร่ชุมโค เป็นกลุ่มที่เกิดจากการทำงานร่วมกันใน 3 ลักษณะคือ ชุมชน ท้องที่ และสถาบันการศึกษา อาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นในการรักษาอัตลักษณ์ความพอเพียง เดิม ชุมชนปลูกข้าวไร่ไว้กินเอง ข้าวที่ปลูกเป็นพันธุ์พื้นเมืองทั่วไป จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2554 อาจารย์จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้ทำการศึกษาวิจัยด้านข้าวไร่ในพื้นที่ภาคใต้ และรวบรวมพันธุ์ข้าวไร่พื้นเมือง รวมถึงการให้ความรู้เพื่อส่งเสริมการปลูกและการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวไร่ให้กับชุมชน ด้วยคุณสมบัติของข้าวไร่ที่แตกต่างจากพันธุ์ทั่วไปคือ มีกลิ่นหอม รสชาติอร่อย หุงขึ้นหม้อ จึงเกิดการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อปลูกข้าวไร่ตั้งแต่นั้นมา โดยพันธุ์ข้าวที่นิยมปลูกคือ พันธุ์ดอกขาม ข้าวไร่พันธุ์ดอกขามเป็นข้าวที่มีรสชาติดี มีค่าน้ำตาลต่ำ มีกาบาสูง มีวิตามินบี ธาตุเหล็ก และธาตุอาหารที่ช่วยบำรุงผิวหนัง ระบบประสาท และเสริมสร้างเม็ดเลือด รวมถึงจมูกข้าว เส้นใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ข้าวไร่อินทรีย์ตามวิถีชุมโค ข้าวไร่ของตำบลชุมโค เป็นข้าวที่ปลอดภัย ทุกคนกินแล้วสบายใจ